สวยมากค่ะ บรรยากาศยามค่ำค่ะทุกคน โอ้
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
จ้า วิวสวยมากค่ะทุกคน โอ้โห โรงแรมนั้นยิ่ง โอ้โห อยู่ใกล้ โน่นนะคะ ทุกคนไปยันโน่นเลย โอ้ นี่ก็โรงแรมนะคะ แต่ไม่สูงเท่าอันนี้เนาะ ว้าว วิวสวย วิวสวย ชอบมากเลยค่ะทุกคน นี่อยู่ชั้น 15 นะคะ ห้องนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็อยู่ตรงโน้น ตรงกันข้ามกับห้องน้ำเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีกระจก และตรงนี้ก็มีวิวด้วย ต้องเปิดวิวรอบทิศทางเลยนะคะ โอ้ มีวิวรอบทิศทางเลยทุกคน สวยมากค่ะ นี่ โอ้ แล้วก็นี่อีก ครีมอาบน้ำ แล้วก็สบู่
It's lots.
เย็บ ดีมากๆเลย วิวรอบทิศทาง ที่เก็บสัมภาระ ตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเราก็ มาอยู่แค่กี่วันล่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ถ้าวิวสวยๆแบบนี้อยู่ยาวหลายวันเลยแหละ มาดูด้านหน้านะคะ นี่วิวด้านหน้านะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลย นู่นไปยันนู่นน่ะรอบทิศทางเลยนะคะ นู่นน่ะวิวสวยมาก นู่นน่ะ
Maybe 57. Can't buy beer at 7-Eleven.
นี่ ห้องริมสุดเลยนะคะ
Pas de soleil, pas de soleil, Pas de soleil,
สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าวิวจะสวยแบบนี้ เพราะโดยปกติแล้วคุณปีเตอร์แกไม่เคยเน้นวิวนะคะ แต่เที่ยวนี้แกบอกว่าแกเอาวิวสวยๆให้ <laughs> เนี่ยค่ะ วิวหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง ก็สวยเหมือนกัน มีจอโปรเจคเตอร์ฝั่งนู้นด้วยตอนกลางคืนน่าจะสวย เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นทางโน้นนะคะ ที่เห็นเด่นๆอยู่นั่นน่ะ โรงแรมฮิลตันนะคะ ฮิลตัน โรงแรมฮิลตันค่ะเนี่ย มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เห็นชัดเลย มุมนี้สวยมาก เพราะว่ามีมุมทั้งด้านในด้านนอก ด้านข้าง มุมรอบทิศทางเลยอ่ะ <laughs> เห็นทางรถไฟเนี่ย ทางรถไฟนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น ส่วนด้านนี้ก็เป็นทะเล นู่นอีกนะ ว้าวไปยันโน่นเลยนะคะ สวยมากค่ะ จากมุมโน้นก็มามุมนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหาร ตรงหน้านี้ก็น่าจะเป็นรีสอร์ทนั่นแหละค่ะ ติดชายฝั่งด้วย เนี่ยมีทางเดินด้วยนะคะ มีทางเดินไปชายฝั่งด้วยนะ ทั้งหมดเลยนะคะ ก็น่าจะมีทางเดินไปชายฝั่ง เพราะว่าเป็นโรงแรมติดชายฝั่งเนาะ อันนี้ก็น่าจะแพงเหมือนกันนะ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้โรงแรมอะไรอันเนี้ย เนี่ยเป็นแนวยาวเลย สวยมาก ดีงามค่ะ ทุกคน ชั้น 15 นะคะ เขามีทั้งหมดกี่ชั้นก็ไม่รู้ โอ้ยดูนกนางนวลฝูงนี้ด้วย บรรยากาศยามค่ำค่ะทุกคน แสงสีเริ่มมาแล้ว นู่น ดูนะคะ โอ้ สวยงามมาก อันนี้หน้าห้องนะคะทุกคน หน้าห้องเลย เปิดมาก็เจอเลยเนี่ย วิวอย่างสวย คึกคักมาก เนี่ยค่ะทุกคนสวย มาดูวิวกลางคืนกันค่ะ เอาอีกแล้ว อุบัติเหตุเยอะมากเลยนะคะ เสียงแอะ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 มาอีกยะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้านี่เป็น โอเชียนนะคะ ก็คือเป็นทะเล นี่ค่ะทุกคน มีคนกำลังจะเดินไปบาร์ค่ะ คุณปีเตอร์นะคะ นัดเพื่อนชาว Australia ค่ะ มาเจอกันที่บาร์ พี่นัทก็เลยปล่อยให้เข้าไป คุยกันตามภาษานะคะ เดี๋ยวพี่นัทเจอเขาทีหลังก็ได้ นางเดินไวมากเลยนะ เนี่ย ด็อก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 อ่ะ กลัวแกล้ม เมามากแล้วเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวต้องไปรับ แล้วค่ะ ไปแล้ว เนี่ยค่ะ เลาะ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 ไปอย่างเงี้ย เช้าๆนะคะ มีฝน ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ วิวตอนเช้าก็สวยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อากาศ ฝนตกนิดนึงนะคะ ส่วนฝั่งนี้ <laughs> ก็เหมือนกัน วิวก็สวย สุดยอดมาก จอโปรเจคเตอร์นั่น โอ้ยสวยสวยสวยเช้านะคะ หมอกลงเต็มเลยค่ะทุกคน เนี่ย หมอกลงเต็มเลย อู้ วันนี้มีฝนนะคะ วืด ลงลิฟต์นะคะ โอ้ มีฝน เที่ยวหน้าฝนไม่ดีเลย จริงๆนึกว่าหมดฝนซะละ ยังไม่หมดฝน เนี่ยค่ะ ด้านหน้า